ข่าวดีนะครับเร็วๆนี้เราจะมีการเปิดสาขาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคนที่จะดูแลสาขานั้นก็คืออาจารย์แมนของเรานะครับท่านที่เนกเป็นที่ปรึกษาในกลุ่มของอาร์เมอร์เรานะเป็น tester ในเรื่องฟิล์มใสกันรอยต่างๆสวัสดีเพื่อนๆชาวอุบลราชธานีทุกท่านนะครับผมนนท์ Albatros นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Albatros สาขารัชดาลาดพร้าวนะครับ Albatros เราเนี่ยจะมีทั้งหมด4สาขานะครับรัชดาลาดพร้าวนนทบุรีโคราชและก็หาดใหญ่นะครับเราเป็นศูนย์การปกป้องสีรถเสริมความเงาให้กับสีรถด้วยการเคลือบเซรามิกติดฟิล์มใสกันรอยรวมถึงการพ่นสนิมเก็บเสียนะข่าวดีนะครับเร็วๆนี้เราจะมีการเปิดสาขาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับขนาดกำลังน่ารักนะครับอยู่เส้นถนนชยางกูรนะฮะใกล้ๆกับบิ๊กซีอุบลราชธานีนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคนที่จะดูแลสาขานั้นก็คืออาจารย์แมนของเรานะครับเป็นท่านที่เนกเป็นที่ปรึกษาในกลุ่มของอาร์เมอร์เรานะเป็น tester ในเรื่องฟิล์มใสกันรอยต่างๆเพื่อนๆชาวอุบลที่ต้องการปกป้องสีรถเสริมความเงานะครับด้วยเทคนิคการขัดแบบพิเศษอย่างการขัดปรับผิวส้มหรือการดูแลหลังการขายแบบถึงๆในการ recoat การเกณฑ์ชิ้นงานไม่จำกัดจำนวนด้วยประสบการณ์ที่เราทำมามากกว่า 13 ปีนะครับไปพบอาจารย์แมนที่อุบลราชธานีนะน่าจะเริ่มกันได้ประมาณสักเดือนมีนานี้นะฮะตอนนี้เราก็กำลังเริ่มตกแต่งกันบางส่วนไปก่อนนะฮะแล้วจะเปิดบริการเพื่อนๆไปนะแต่ว่าดูแลกันแบบถึงจุใจแน่นอนระหว่างเนี้ยก่อนที่เราจะเปิดให้บริการในช่วงประมาณเดือนมีนาเนี่ยนะฮะเราจะมีคลิปให้ความรู้ในเรื่องการดูแลสีรถต่างๆด้วยการเคลือบเซรามิกติดฟิล์มใสกันรอยไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆจะได้ทำความเข้าใจในการดูแลปกป้องสีรถหรือการเสริมความเงาต่างๆอย่างครบถ้วนนะครับอาจารย์แมนเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำคร่าวๆจะมีคลิปแนะนำตัวอาจารย์แมนให้รู้จักกันก่อนนะครับ
ประสบการณ์ก็ทำมาตั้งแต่อายุ 15 แล้วครับ เริ่มเป็นช่างประจำก็ตั้งแต่อายุ 16 ครับ ก็ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบ 20 ปีได้แล้วครับสำหรับประสบการณ์ เท่าที่เคยติดมาก็มีหลายแบรนด์แล้วก็หลายรูปแบบครับ ทั้งเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็เป็นฟิล์มใสกันรอยครับ ก็ทั้งเกรด TPU TPS นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ PVC เลยครับ ติดมาค่อนข้างหลายรูปแบบ สวัสดีครับ ผมแมนนลินทร์พรหมบุตร เป็นทีม support ด้านเทคนิคฟิล์มใสกันรอยของกลุ่ม Armor ครับ มีหน้าที่หลักๆ 3 ส่วนครับ เป็น support ครับผม เกี่ยวกับการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ แล้วก็ที่ปรึกษาด้านฟิล์มใสกันรอยนะครับ แล้วก็ช่วยเทรนเนอร์สำหรับพนักงานใหม่ๆ ทีมงานใหม่ๆ ของกลุ่ม Armor ครับ เพื่อให้ได้มาตรฐานแล้วก็ทำงานในรูปแบบที่ทางกลุ่ม Armor คาดหมายแล้วก็ตั้งเป้าไว้ครับสำหรับหน้าที่อื่นๆนะครับ ก็เป็น tester ครับ ก็จะคอยทดสอบฟิล์มต่างๆนะครับ ที่ทางกลุ่ม Armor เนี่ยมีการผลิตและพัฒนานะครับอยู่เรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีส่งไปยังกลุ่ม Armor แล้วก็เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับฟิล์มที่มีคุณภาพครับผม เพราะว่า product ของ Armor นะครับ โดยเฉพาะ APF เนี่ยมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาครับผม ตอนแรกที่รู้จัก Armor ก็รู้จักจากพี่โน้ตบ้านคนรักรถที่เพชรบุรีครับ ก็ได้ไปทำงานร่วมกันกับพี่เขาครับ นอกจากพี่เขามีงานเยอะแล้วก็เรียกเข้าไปช่วย support จากนั้นพี่โน้ตก็เลยแนะนำให้รู้จักกับพี่นนท์ Armor ครับ ประสบการณ์นะครับตั้งแต่เข้ามาอยู่ในกลุ่ม Armor แล้วก็ได้ทดลองใช้นะครับสำหรับฟิล์มหลาย ๆ รุ่นของ Armor นะครับก็ได้ประสบการณ์ในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ ๆ ครับตั้งแต่เข้ามายกตัวอย่างฟิล์ม TPS อย่าง Red และ Green Series จากประสบการณ์ของผมเนี่ยก็ไม่เคยเจอฟิล์มใสกันรอยนะครับยี่ห้อไหนที่ทำได้ดีขนาดนี้ก็คือติดตั้งง่ายนะครับแล้วก็เนื้อฟิล์มเนี่ยสวยงามมากครับก็คือเงาเลยติดรถลูกค้าไปเนี่ยเงาแล้วก็ฉ่ำสวยเลยนะครับรวมถึงคุณภาพนะครับในการทำงานก็ดีขึ้นด้วยนะครับก็จะทำให้ลูกค้าประทับใจในการติดตั้งของเราด้วยนะครับเพราะว่าฟิล์มเนี่ยเก็บงานง่ายนะครับแล้วก็ลูกค้ากลับมา service เนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยครับมีแค่ล้างอย่างเดียวแล้วก็ส่งงานได้เลยนะครับรวมถึงนะครับฟิล์ม TPU อย่าง Luxury Film นะครับที่มีความเงาฉ่ำนะครับแล้วก็ฟื้นฟูตัวเองได้รวดเร็วมากนะครับแบบไม่ต้องเจอความร้อนเลยเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเจอฟิล์มยี่ห้อไหนเนี่ยที่ทำได้ดีขนาดนี้เลยครับ
แล้วพบกันที่ Albatros อุบลราชธานีมีนานี้ครับ
ใครที่มีความสนใจนะจะรับบริการสอบถามข้อมูลเข้ามา แล้วก็จองคิวกันล่วงหน้าไว้กันก่อนได้เลยนะครับ